ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม ลุงคอปเปอร์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสอน ลง mod R สามสี่ นะครับ ตามคำขอของ น้องๆที่ขอเข้ามานะครับ ก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องไปที่ ไฟล์นะครับ ผมกลัวอันนี้คือผมจะย้ายเข้าไปใน โฟลเดอร์อื่นนะครับ ก็คือผมลง mod เยอะนะ มันจะสับสนนะ อ่า เราแตกไฟล์มาแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเอา Copy ไปลงในโฟลเดอร์อื่นนะครับ ก็คือผม เดี๋ยวมันจะได้ไม่งงเนาะ อ่า อันนี้นะครับ ผมก็จะมองวางไว้ตรงโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ ไอ เอ็ม จี ทู นะครับ ก็ เข้าไปที่ กด Open ไปนะครับ แล้วก็กด Android นะครับ แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดผิด Android นะครับ แล้วก็ Data เอ้ย Data ผมเข้าไม่ได้นะฮะ ก็คือ เออ เดี๋ยวผมไปของ เอ้ย ของผมเป็นของ Android สิบเอ็ด ผมยังไม่ได้ลงนี่หว่า เพราะนั้นนะ ผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม โอเค อันนี้ของ Android สิบสอง เอ้ย ของ Android สิบเอ็ด นะครับ ถ้ามันไม่ได้ก็เราก็ไปคัดไอตัวนี้มานะฮะ กด Copy ไปเลย แล้วเราก็ไปวางไว้หน้า Android นะครับ แค่นี้เราก็สามารถลงมอดได้ปกตินะครับ เราก็ เข้าไปที่ นี่นะฮะ แล้วแป๊บนึงนะ ขอแป๊บนึงนะ อ่า นี่นะครับ กดเข้าไปนะฮะ มันก็จะขึ้นเหมือน อ่า ของ Android ตัวอื่นนะครับ ก็คือเรา อันนี้คือของผมมันลงเป็นของ อ่า อะไรนะ Mobile Launcher นะครับ มันอาจจะงงๆหน่อยนะครับ ก็อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เป็น Infernus นะครับ ก็ เรา เราจะลง รถคันไหนนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อกด rename ได้เลยนะครับผม ก็ ผมไฟล์ผมก็เก็บไว้ในนี้นะฮะ แล้วก็จะ เป็นนะฮะ ผิดอัน ผิดอัน โทษ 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 ผมลืมกดดาวน์โหลด <laughs> อ่า แล้วก็ new folder นะครับ แล้วก็จะเป็น อาร์ สามสอง ตัวนี้ เอ้ย อาร์ สามสี่ ตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ Infernus นะครับ ที่ผมเปลี่ยนชื่อไปนะฮะ ก็เป็นคือผมลบคำว่า Lonismo ออกนะครับ แล้วก็เราก็เข้าไป ที่ ที เอ็กซ์ ดี นะฮะ แล้วเราก็ กดไป อ่า อันนี้คือผมอันนั้นแล้วนะฮะ ก็คือ นั่นแหละ อาจจะไม่ได้พูดนาน อาจจะสับสนนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ไปที่ไฟล์นะฮะ ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เข้ามาหน้านี้นะฮะ แล้วก็เข้าไปหาลิงก์ไอ้ mod เราเลยนะครับนึงผมหา mod เราอยู่ในนี้นะครับ ก็คือนี่ แล้วก็กดสองอันนี้ไปนะฮะ แล้วก็ อ่ากดไอ้ข้างบนสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ แล้วก็กดอันสองนะครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะรีให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือมันอาจจะนานนิดนึง บางไฟล์เป็น สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ ก็รอไปหน่อยนะครับ อ่ารอแป๊บนึงอ่าโอเคนะฮะ แล้วก็กดโอเคไปครับ แล้วก็ไปที่นี่นะฮะ บางบาง mod มันอาจจะบั๊กนะครับ ก็คือมันลงแล้วมันหลุดนะ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้ผมลงแล้วจะหลุดหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าหลุดก็ต้องไปหา อาร์ สามสี่ ใหม่นะฮะ ทำวิธีผมได้เลยครับ มันเหมือนกันทุกอันนะครับ ถ้าเป็น ที เอ็กซ์ ดี นะครับ ถ้ามันเป็นไฟล์ ที เอ็กซ์ ดี นะครับ เราก็กดอันสองนี่ครับ แล้วก็มันก็จะเป็นไฟล์ ที เอ็กซ์ ดี ใช่ไหม เราก็กดติ๊กถูกไปแล้วเราก็นั่นแหละครับ อันนี้ของผมมันลงแยกใช่ไหมครับ เราก็ไปที่นี่นะฮะ แล้วก็ไปที่ Android นะครับ หน้า Android ที่เราวาง ไอ้ จี ที เอ สาม นะครับ ก็คัดลอกมานะครับ แล้วก็กดเข้าไฟล์นะครับ แล้วก็ ที เอ็กซ์ ดี นะฮะ แล้วก็กดวางมาได้เลยครับ วางทับไปได้เลยครับ แล้วก็แค่นี้ครับ เสร็จนะครับผม แล้วก็ไปดูในเกมกันครับ อ่า นี่ไง เจอแล้ว โอเค กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูรถนะฮะขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะครับมาต่อกัน โอเค อันนี้ผมจะปิดรหัสผมไว้ก่อนนะครับผม อ่า เราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีผู้เล่นมาไหลเวียนมาเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ เราก็ลงนี่นะฮะ ไปดู skin ล้อคุณโฟนี่นะครับ ก็จะเป็นล้อนิสโม่นะครับ ก็จะเป็นปินโฟไอเป็น อาร์ สามสี่ ตัวนี้นะครับ ที่น้องๆทิ้งลิงก์มาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากมาเล่นเซิร์ฟใน City กันเยอะๆนะครับ เซิร์ฟเป็นกันเองนะครับ ระบบดีมีงานเลือกให้หลายงานนะครับผม ก็มีบ้านให้ donate ด้วยนะครับ ก็ ใครที่สนใจก็ เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ